บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตรตอนที่สอง สัทเทเตเทวานิกายา สัพเพนานัตตวันนิโน นามันวเยนะอาคันชุงเยจันเย สติสาสหะ ปวุฒชาติมัคคีลังโอคาตินะมนาสวัง ทักเคโมคะตรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนัง สหัสสะพรัมมโลกานังมหาพรัมมาปติทติ อุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสถะอิสระอาคูปัจเจกะวสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มาราเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหสะมันทิยัง เอถะคันหทะพันธถะ ราเคนะพันธมัทโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิทะโกจินัง อิติปัฏฐะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิ ปานินาตระมหัจจะสรังกัตตวานะเพระวัง ยะถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติ สังพุทโธอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคคิตวานะจักขุมา ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุง สุตวาพุทธสาสนัง วีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุง สเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานัง ปันทิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปะเทสวาโสจะปุพเพจะกตปุญญาตา อัตตะสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจันจะสิปปัญจะวินโยจะสุสิกขิโต สุภาสิตาจยาวาจา เอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุปทานัง ปุตตะทารัสสะสังฆโห อนาคุลาจกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจะ ยาตกานันจะสังฆโห อนาวชานิกัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญญูตา กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ขันตีจะโสวะจัสสตา สมนานัญจะทัสสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉา เอตัมมังคลมุตตมัง ตโปจะพรัมมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนัง นิพพานะสัจฉิกิริยาจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติ อโศกังวิรชังเขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมะปราชิตา สัพพัทธโสถิคัจฉันติตันเตสัง มังคลมุตตมันติ บทที่สิบสอง บทสวดรัตนปริตร ยังกินจิ วิตตังอิทวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นานูสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะโสทิโหตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยทัชคาสักยะมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะโสทิโหตุ ยัมพุทธเศรษโธ ปริวัณณยีสุจี สมาธิมานันตาริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะโสทิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธา จัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยา สุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินนานิมหพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะโสทิโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะ นิกามิโนโคตมะสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติงพุชมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะโสทิโหตุ ขีนังปุราณัง นวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเกภวัสมิงเต ขีณพีชาอวิรุณหิชันทา นิพพันติธีรายถายัมปทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะโสทิโหตุ บทที่สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโย ยาจายังอิตราปชา อัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจจัง สัญญตจาริโน เนวเทโวนาคันธโพนามาโรสหพรหมุนา ชิตังอปชิตังกยุราตถารูปัสสะชันตุโน บทที่สิบสี่ บทสวดเกสาปุตตสูตร ภาสิตมิทัง เตนะภควตา ชานตาปัสสตาอรหตา สัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมา อนุสเวนะมา ปะรัมมะปะรายมา อิติกิรายมา ติตะ กะสัมปทาเนนะมา ปะกะเหตุมา นยัคคะเหนะมา อาการะปะริหิตเกนะมา ทิฏฐิวิชานะขันติยามา ภัพพะรูปะตายะมา สมโนโน คารุ ยถาตุเมเห อัตตนาวะชเนยถะ อิเมธัมมา อกุสลา อิเมธัมมาสาวัชชา อิเมธัมมา วิญญูครหิตา อิเมธัมมา สมตา สมาธินา อหิตายะ ทุกขายะ สังวัตตันติ อัฏฐตุเมเห ปัชชะเหยยาถะ ยถาตุมเห อัตตนาวะชเนยถะ อิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมาอนวัชชา อิเมธัมมาวิญญูปสัทธา อิเมธัมมาสมตา สมาธินาหิตายะ สุขายะ สังวัตตันติ อัฏฐตุเมเห อุปสัมปัชชะ วิหะเรยาถาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตมัปปมายุง ชรูปานิตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขมาโน ปุญญานิกยุราธะสุขาวหานิ อุปนิยติชีวิตมัปปมายัง ชรูปานิตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขมาโน โลกามิสังปัชเหสันติเปโข โยทะกายเยนะสัญญโมวาจายะอุทเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายโหติ ยังชีวมาโนปกโรติปุญญัง ธัมโมหเวรัคติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุคติงคัจฉติธัมมจารี สเพสังขาราอนิจจาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมะโควิสุทธิยา สเพสังขาราทุกขาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมะโควิสุทธิยา สเพธัมมาอนัตตาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมะโควิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกถานเมเก ทุติยังอเมตมิกา เอตทัญญายะเมธาวิตัง คันเหยะ อปัณณกัง พหุงเวสรนังยันติปภตานิวนานิจะ อารามะรุกขเจตยานิมนุสาพยตชิตา เนตังโขสรนังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะ สัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิ สัมมัปปัญญายะปัสสติ ทุกขัง ทุกขะสมุปปาทัง ทุกขสะจะอติกมัง อริยัญจะอัฏฐังคิกัง ทุกขูปะสมคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตัง สรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะ สัพพทุกขาปมุจจติ บทที่ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวาคะเมยะ นปฏิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปะหีนันตัง อุปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปังตัง วิทามะนิพรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลน ในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัชเชวะ กิจจมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคารันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตะมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกะรัตโตติสันโต อจิคเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบ ย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่ สิบแปด บทสวด ภิณหปัจจเวกขณปาฐะแปล ชราธัมโมหิ ชรังอนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ พยาธิงอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ มรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มนาเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ กัมมทายาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวา ปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหัง ปัจจะเวคิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา ทุกขปัตตา จะ นิทุกขา ภยปัตตา จะ นิพยา โสกปัตตา จะ นิโสกา โหนตุ สัพเพปิปาณิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญาสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานัง ททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส บทที่ ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทานเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเล เถราจมัชชานวกาจัพพิกโว สารามิกาธนปติอุปาสกา คามาจะเทสา นิคมาจะอิสรา สัปปานภูตา สุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ถาตุจิรัง สตังธัมโม ธัมมทราจะปุคลา สังโฆโหตุ สมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุ สัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเม อริยปเวทิเต บทที่ ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพะปฏิทานคาถาแปล พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สี่ หันธรรมยังปฏิทานาคาถโยพนามเส ปุญญาสิทานิกตัสสะ ญาณัญญานิกตานิเม ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตานันตปมานกา และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ทิฏฐาเมจัปยาทิฏฐาวา อันเยมัชตเวลิโน ที่ข้าพเจ้าได้เห็น หรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง สัตตา ทิฏฐันติ โลกัสมิง เต ภุมมา จตุโยนิกา และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ ปัญเจกะจตุโวการา สังสรันตา ภวาภเว มีขันธ์ห้า แลขันธ์หนึ่ง แลขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานัมเม สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว อนุโมทันตุเตสยัง ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด เยจิมังนปชานันติ ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ เทวาเตสังนิเวทยุง ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินนานะปุญญานัง อนุโมทนาเหตุนา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว สัพเพสัตตาสทาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อเวราสุขชีวิโน อยู่เป็นสุขเสมอเถิด เขมปะทันจะปัปโปนตุ และจงถึงทางอันเกษมเถิด เตสาสาสิชตังสุภา ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายมนต์ และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายพ้นจากทุกภัยทั้งปวง และขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาบุญ และเมื่ออนุโมทนาบุญแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร และคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันเกิดจากการสวดมนต์ เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์ เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กาย ทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ